สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2563 ครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตามแนวถนนศรีนครินทร์ขาออกนะครับ เราอยู่บนสะพานข้ามคลอง Prawet บุรีรมย์ครับ คือก่อนจะไปถึงสี่แยกศรีนุชนะครับ สี่แยกศรีนุชครับ เลยแยกศรีนุชมาสัก100 เมตรเศษๆครับ ก็เป็นตัวสถานีครับ โครงหลังคานี่ก็เกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่นพื้นทั้งชั้นสถานีและชานชาลาก็เรียบร้อยครับ แล้วก็มีการติดตั้งบันไดเชื่อมระหว่าง ชั้นข้างบนแล้วครับ แผ่นพื้นทางเดินฉุกเฉินครับ ยาวจนถึงสถานีศรีนครินทร์ 38 เลยครับ ไม่ได้มาอัปเดตได้ประมาณสัก 4 เดือนกว่าแล้วครับ งานก็คืบหน้าไปพอสมควรเลยครับผม ศรีนครินทร์ 31 ครับ นี่เป็นสะพานข้ามคลองครับ เป็นเขตแดนของเขต สวนหลวงแล้วก็เขต Prawet นะครับ ซอย 43 ฝั่งนี้ครับ ก็คือตัวสถานี ศรีนครินทร์ 38 ครับ ซอย 38 จะอยู่ฝั่งขาเข้านะครับ คือด้านขวาครับ โครงสร้างเหล็กของอาคารก็ตัว หลังคาก็เรียบร้อยแล้วครับ เหลือมุงหลังคานะครับ ถนนศรีนครินทร์ เกือบตลอดทั้งแนวนะครับโอ้โหไม่เห็นเส้นแบ่ง เลนการจราจรเลยครับ ศรีนครินทร์ 39 ครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ถอดแบบเหล็กของคานทางวิ่งออกนะครับ ซีคอนสแควร์ครับผม บริเวณหน้าห้างซีคอนบริเวณนี้ครับติดตั้งแผ่น ทางเดินฉุกเฉินนี่เสร็จนานแล้วนะครับ สำหรับสถานีสวนหลวงครับสวนหลวงร.9 นะครับวางคานทางวิ่งได้ข้าม ตัวสถานีแล้วครับ ซอยศรีนครินทร์ 51 ครับแต่ว่า ในโครงหลังคาเนี่ยยังไม่เรียบร้อยครับ แผ่นพื้น ตัวสถานีก็ยังไม่ 100% นะครับ วันนี้วันอาทิตย์มีตลาดนัดนะครับ ศรีนครินทร์ 53 ครับ รถแน่นเลยครับ พาราไดซ์พาร์คครับ ซอยศรีนครินทร์ 55 ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตั้งแต่สถานี ศรีนุชนะครับมาจนถึงสถานีสวนหลวงร.9 ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ